นี่ ผลิตภัณฑ์ปลาทู บางอามใส่กากหมูนิดหนึ่งอะ เอ้า แต่มีเป็ดมาด้วย เอ็งเลือกกินอะไรอะ ว่าเอ็งเลือกกินเป็ดว่ะ
กินปลาหรือเปล่า
เฮ้ย อีบางอามมันใช่เลยอ่ะลองดูลองดูนี่นี่อ่ะอามเลยเอาเลยเอาเลยไม่ต้องรอ เฮ้ยมึงต้องเอาพริกด้วยดิเอ็งเอ็งเอ็งงัดพริกทำไมอ่ะมึงต้องกินพริกด้วย โอ้ยเอ็งเอ็งไม่ต้องกินขนาดนั้นเอ็งเอ็งประชดนั่นแหละเอ็งประชดแล้วเอ็งประชดแล้ว เอ็งประชดแล้วอีบักอามนี่ แบบนี้ นี่นี่อามมันต้องเอาเอาเอาพริกด้วยไงนี่นี่ลุงทำให้ดู นี่ อืมลุงให้ทำให้ดูนี่ อ่ะลองเลยลองเลย ต้องขยำข้าวนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันมันมันเค็ม มันเค็มมากครับทุกคน มันเค็มมาก เดี๋ยวจะบอกรสรสชาติหน่อย คนแถวบ้านนะเวลากินข้าวนะก็จะยกชามขึ้นมาแบบนี้บ้านเองมึงเป็นไม่โย
เป็นนะ
นะแต่ถ้าเข้ากรุงเทพผู้ดีเขาจะวาง แล้วก็มีช้อนส้อม
สอง
ผู้ดีก็แดก พูดเล่นผมไม่ชินแบบนั้น ผมกินแบบนี้ นี่อันนั้นพูดเล่นนี่นี่นี่เป็นผมกินแบบนี้เป็นไงอาม รสชาติอ่ะ
ไง เค็ม
ไม่เค็มวะ
มัน
อามมาล้างอ่ะ
มันจืดอะ
จืดบ้างเลย อืมอร่อย นี่ นี่เดี๋ยวเลือกได้ดูแกให้ อามมาอามมาล้างหลายน้ำไม่ไม่เค็มมาก ถ้าไม่ล้างนะเค็มปีเลย เออ อุ้ยฟันมึง เนี่ย ขยำเลยขยำเลย โรยด้วยกากหมู อืม บอกก่อนนะทีเด็ด ปรากฏว่าปลาไม่ค่อยเค็มอะ เอ่ออามล้างหลายครั้ง ถ้าปลาเค็มนะมันมันก็จะไม่เปลืองกลับสรุปแล้วมื้อหนึ่งน่าน่าจะเปลืองและที่บอกว่า ตัวหนึ่งได้สี่มื้อแต่แต่ผมเคยกินได้นะตัวหนึ่งห้ามื้อ มันเค็มมาก มัน เนื้อมันจะยุ่ยเลยอันนี้เนื้อมันไม่ยุ่ย แสดงว่าตอนที่เขาใส่เป็นปลาเค็มอ่ะ มันยังไม่เน่าเต็มที่ อืม อร่อย อร่อยจริง อีอาร์มกินปลาเค็มฮะแต่มองเป็ด สายตามองเป็ด เอาได้นะบักอาร์ม เอาได้นะ เฮ้ย อีบักอาร์ม อร่อยครับ อร่อยมากเลย เปลืองกลับแล้ว เพราะว่ามันไม่ค่อยเค็มมาก ถ้ามันเค็มมันจะไม่เปลืองกลับอืม นี่ฮะพริกที่เรา ห่อไว้ แล้วก็กลับก็กลับข้างนี่ นะปกติเนื้อมันจะเหลวเปลวเลยนี่ไม่เหลว กากหมูแก้ม นี่ปลาอามกากหมูเนี่ย โคตร วิเศษมากเลยมื้อเนี้ย อืม อืม แวบ อร่อยจริงฮะ
ครึ่งตัวผ่านไป โอ้ยจะหมดตัวแล้ว
อืม อร่อย ปกติตัวของคือห้ามื้อนาต่อคนอ่ะ อามแดกเปลือง
ข้าวหมด ข้าวหมดจานเลย
อามแดกเปลืองมาก กากหมูหนูเอากากหมูผสมอร่อยมากเลย
มันเค็มหน่อยๆใช่ไหมอ่ะ เค็มเยอะไหม
ไม่นะจืด
ไม่เยอะอยู่พอดี
จืดเลย
เพราะว่าอามาล้างเรียกมากเลย
ล้างเค็มออกหมดแล้ว
อืม เปรี้ยวแทนกินมือมัน ใช่ไหมมึงไม่อาบน้ำ อืม อร่อยอยู่กินไหม
ไม่กิน
อร่อยจริงไม่ได้พูดเล่น อีอาไม่กินเป็ดไม่เหรอ นี่กินข้าวจากหมูชามไหมเนี่ย อร่อยมากเลย พริกพอ เราย่างไฟมันจะหอมพริกแกงอ่ะ อืม อืม ก้างติดฟันครับผม อืม เอาพริกมา แล้วมะกอกหมูครับ เห็นไหมครับว่าผมกินไปนิดเดียวไม่เปลืองเลยอีอาร์มกินกับเปลือง
หมดตัวแล้วหมดตัว
อย่างเงี้ยโย
อีกสอง
อืมอร่อยเผ็ดแต่เผ็ด อามเผ็ดไหมไม่เผ็ดเลย ลิ้นมึงไม่รู้รสชาติแล้วมึงเป็นลิ้นเองไม่มีลิ้นแบบจระเข้แล้ว อืม ดูอาม เอาไปให้หมดก่อนดิ โอ้โหเอ็งเล่น เอ็งเล่นตัวแรกก็หมดจะร้อยตัวสองแล้ว บักอาม อืม เฮ้ยบัวไม่ต้องอาบน้ำ เอาเนื้อพอ ไม่ต้องกินบัวไม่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 ใช่แมว ใช่ป่ะ
<laughs> ต้องดูข้าวพอพอปลาทูอีกตัวป่ะ
มันมีเป็ดด้วย บอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวแม่ผมใช้แค่นิดเดียว อามที่มันที่มันหมดมากไปอามกินเปลือง ตัวหนึ่งผมกินมาห้ามื้ออะ เพราะเพราะมันจะเค็มมาก มัน หอมพริกครับพริกกับใบกะเพราพอเราเอามาปิ้งไฟมันหอม อืม อืม อร่อยจริง เยี่ยม
โอเคครับ เรียบร้อย ปลาทูนี้ก็กินได้อีกอันหนึ่งอาทิตย์ นี่ฮะฝากเลยฮะปลาทูหมก พริกแกงให้พอให้เปื้อนกล้องเปื้อนกล้องเดี๋ยวเหม็นเค็ม โอเคก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะฮะ ปลาทูเมนูหลังหวยออก ปลาทูเก้าหนึ่ง อืม มือนี้เอ่อสองตัวนี้ปกติอยู่ในอาทิตย์หนึ่งนะ วันนี้เองกินหนึ่งจานต่อหนึ่งตัวเรียบร้อย โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีไปเลยสวัสดีก็นะเออลาลาลา